ทีนี้เราก็จะมาดูภายในตู้นะคะ ภายในตู้สเปคตู้ตรงตามที่ลูกค้าเลือกไว้ไหม อันนี้จะเป็นโฟมฉีดนะคะ โฟมฉีดภายในสูง หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงเช้าของวันอาทิตย์นะคะ วันนี้น้ำฝนก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อย ให้ลูกค้าก่อนนะคะ เป็นรถห้องเย็น MPC Cool ลูกค้ากำลังเดินทางมารับรถค่ะจากกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวน้ำฝนจะพาไปดูว่ารถที่ติดตั้งนี้ติดตั้งอะไรกันบ้างนะคะ และใช้โปรดาวเท่าไหร่ ผ่อนเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะดูความเรียบร้อยภายนอกก่อน อันนี้คือรถที่รอส่งมอบนะคะ ก็เช็คความเรียบร้อยดูว่าเขาล้างสะอาดไหม มีรอยตรงไหนหรือเปล่า เราจะได้เช็ดให้ถูกนะคะ พื้นผิวเป็นยังไง ติดฟิล์มเรียบร้อยดีไหม ฟิล์มที่ลูกค้าเลือกคันนี้นะคะ จะเป็นฟิล์มประหลอดหน้า สี่สิบ ข้าง หกสิบ นะคะ ฟิล์มกรองแสง ยี่ห้อไฮคู อ่า ล้อมีสภาพเรียบร้อยดีไหม อันนี้จะติดเป็นล้อของมิชลินนะคะ ล้อกระทะผ่าขอบ สิบสี่ นะคะ แล้วก็ตู้ ตู้มีความเรียบร้อยดีไหม มีรอยมีคราบตรงไหนหรือเปล่านะคะ อันนี้เบื้องต้นเราก็จะตรวจสอบภายนอกก่อน นะคะ แล้วก็ ตรวจสอบด้านล่าง ด้านล่างก็เสริมแหนบเรียบร้อยดีไหม แหนบตรงตามสเปคที่ลูกค้าเลือกไว้หรือเปล่า อันนี้จะเป็นแหนบข้างละสามแผ่นนะคะ ก็บรรทุกได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ตันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูภายในตู้นะคะ ภายในตู้ อันนี้ก็ดูฝาประตูก่อนเลยนะคะ ฝาประตูเรียบร้อยดีไหม ก็เปิดประตูหนึ่งอ่า เรียบร้อยดี สะอาดเอี่ยมอ่อง แล้วก็ตรวจดูเช็คม่านนะคะ ม่านมีรอยตรงไหนไหม ขาดเส้นไหนไปหรือเปล่า ทีนี้เราก็จะมาดูภายในตู้นะคะ ภายในตู้ สเปคตู้ตรงตามที่ลูกค้าเลือกไว้ไหม อันนี้จะเป็นโฟมฉีดนะคะ โฟมฉีดภายในสูง หนึ่งจุดหก เมตรนะคะ โฟมฉีด อ่า ภายในสูง หนึ่งจุดหก เมตร พัดลมสามตัวนะคะ แต่ว่าบาง บางคันก็อาจจะมีสอง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็เป็นสามหมดแล้ว ภายนอก เรียบร้อย ก็เช็คล้ออีกข้างนึง นะคะ อันนี้จะเป็น <laughs> ร่องรอยอารยธรรมของลูกค้าคันเก่านะคะ ที่อ่าเหยียบมะนาวไว้ที่ว่าถือว่าเป็นเลิก ค่ะ แล้วเราก็มาปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกประตูดูกันเลย ว่าข้างในเรียบร้อยไหม เปิดออกมา อ่า ติด ติดผ้ายางปูพื้นหรือยัง ติดเรียบร้อย อันนี้ก็เรียบร้อย เนี่ยค่ะ ก็จะบอกยี่ห้อของฟิล์มจะเป็นฟิล์มไฮคูนะคะ ฟิล์มไฮคู ติดพวงมาลัย หน้าจอ เกียร์ ภายในรถสะอาดเรียบร้อยดีไหม มีเป็นรอยตรงไหนหรือเปล่า มีคราบตรงไหนไหม ถ้ามีก็เช็ดออกให้นะคะ อันนี้ก็ที่เก็บแว่นตา ที่เก็บแว่นตา ไฟ ไฟเปิดติดไหม อ่า แล้วก็ดูความสะอาดเบาะนะคะ เบาะก็ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลย การันตีว่ามือหนึ่ง ทีนี้เราก็จะมาไขลองสตาร์ทรถดูค่ะ สตาร์ทรถดูว่าเขาใส่สายไมล์หรือยังนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็กดตรงนี้ ชิงออกมา กุญแจก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการไขค่ะ ไข อันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ ในระหว่างที่ไขเราก็เห็นไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ เกียร์ธรรมดาในระหว่างที่ไขเราก็เหยียบเบรก เหยียบคลัตช์ไปด้วยนะคะ แล้วเราก็บิดถึงจะสตาร์ทได้นะคะ แล้วเราก็มาดูตรงนี้กัน ถ้าขึ้นแบบนี้แปลว่าปกตินะคะ ปกติก็ไม่มี ไม่มีแบบว่าขึ้นการ ไม่มีรูปขึ้นตรงหม้อน้ำหรือว่าไขควงหรืออะไรแบบนี้ก็คือปกตินะคะ ใส่ๆมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกล้องหน้ารถนะคะ ที่แถมให้ตามโปรโมชั่นนะคะ กล้องหน้ารถโตโยต้านะคะ มีสลักไว้ว่าคำว่าโตโยต้า อันนี้จะเป็นแบบใหม่นะคะ แบบใหม่ แบบใหม่ล่าสุดเขาพัฒนามาจนถึงเวอร์ชันล่าสุดในส่วนของกล้อง เดี๋ยวเรามาดูกันตรงที่กล้องกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาเปิดก่อนนะอ่า เปิดเรียบร้อยแล้ว พอเปิดก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะ พอเปิด พอเปิดไปสักพักกล้องกล้องมันก็จะดับนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาลูกค้าขับขี่รถออกไป ลูกค้าจะได้มองที่ถนนใหญ่ไม่ต้องมองหน้าจอ แต่ว่าถ้ามีมีไฟสีแดงกระพริบกระพริบอยู่อย่างนี้แปลว่ามันได้ทำการอัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเราสตาร์ทกล้องก็จะเปิดให้เองโดยอัตโนมัตินะคะ ก็คือจะขึ้นเป็นไฟอย่างนี้ เพราะว่าเชื่อมต่อกับไฟเชื่อมต่อกับตอนสตาร์ท พอสตาร์ทปุ๊บกล้องก็จะติดโดยอัตโนมัติ เรามาดูที่กล้องกันเลย โอ้สามารถอันนี้ก็คือจะ ฟีเจอร์ใหม่นะคะ กล้องตัวเก่าไม่สามารถทำได้ อันนี้จะเป็นถ่ายภาพนะคะ อันนี้จะเป็นถ่ายภาพ อันนี้ไมค์ เราสามารถบันทึกอัดเสียงได้นะคะ ไมค์ก็คือได้ได้ทั้งรูปได้ทั้งเสียงเลยค่ะ ไมค์ รูปไมค์ อันนี้เราก็จะมาดูตรงเมนูนะคะ เมนู เดี๋ยวขออนุญาตไปนั่งฝั่งนู้นนะคะ เนื่องจากนั่งฝั่งคนขับแล้ว ดูกล้องไม่ถนัด เดี๋ยวเรามารีวิวกันใหม่นะคะ ในส่วนของกล้อง ขึ้นไฟแบบนี้แสดงว่าอัดแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถถ่ายรูปได้เลย อย่างนี้นะคะ แชะ อันนี้ก็คือเปิดปิดไมค์ได้ระหว่างที่อัด ขึ้นอยู่กับว่าเราสะดวกแบบไหน ถ้าขึ้นอย่างนี้คือเราอัดแล้วนะคะ ขึ้นแบบ จอสีแดงค้างก็คือเราทำการอัดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ เอส ดี card นะคะ ความจำ สามสิบสอง กิกที่แถมมากับกล้อง โตโยต้า นะคะ มีแถมการ์ด เอส ดี มาให้ด้วย บันทึก ขึ้นไฟสีแดงค้างอย่างนี้แปลว่าแสดงว่ากำลังบันทึกอยู่ แล้วตอนนี้ก็คือ ถ้าถ้าเราดับเครื่อง ถ้าเราดับเครื่อง กล้องก็จะดับอัตโนมัติ ถ้าเราสตาร์ทเครื่อง กล้องก็จะสตาร์ทอัตโนมัตินะคะ อันนี้ก็เป็นกล้องเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน แอร์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่กดทำอุณหภูมินะคะ ห้องเย็น MPC Cool อ่า กดเปิดปิดนะคะ เปิดปิด เปิดปิดละลายน้ำแข็ง บวกลงขึ้นลงนะคะ ตั้งอุณหภูมิ เซตอุณหภูมินะคะ เซตกดเซตตรงนี้นะคะ แล้วก็กดขึ้นลงได้เลย อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จนะคะ ไปซื้ออะแดปเตอร์มา มีทั้งหมดสองจุด ประมาณนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นไฟฟ้าหมดทั้งคันนะคะ ไฟฟ้า แต่ว่าตู้จะไม่ได้ชาร์จไฟบ้านนะคะ ตู้เป็นแบบปกติ แต่ในส่วนของตัวรถก็คือไฟไฟฟ้าค่ะ หน้าจอสัมผัสเบาะหนังเครื่อง สองจุดสี่ ถือว่าเป็นที่นิยมมากในส่วนของรถโลจิสติกนะคะ โตโยต้าก็ถือเป็นอันดับ ต้นๆเลย เวลาลูกค้าที่ ใช้งานในโลจิสติกจะนึกถึงโตโยต้านะคะ โอเคค่ะ ก็ โอเคค่ะ ก็ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะมารีวิวอีกรอบนึงนะคะ